พญาช้างเผือก อย่าทำตัวเป็นไก่ได้พลอย สมัยหนึ่ง พระเจ้ากรุงมคธเสวยราชย์ ณ กรุงราชคฤห์ พระโพธิสัตว์เกิดเป็นช้างเผือก มีรูปสมบัติงดงาม ต้องด้วยลักษณะของช้างมงคลทุกประการ เป็นที่เชื่อกันว่าช้างเผือกเกิด ณ ประเทศใด ถือเป็นบุญบารมีของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นั้น พระเจ้ากรุงมคธจึงรับสั่งให้คล้องช้างเข้ามาในพระราชวัง แล้วให้ขึ้นระวางเป็นช้างมงคลหัตถีคู่พระบารมีสืบต่อมา วันนั้นเป็นวันมหรสพ พระราชาโปรดให้ตกแต่งพระนครให้งดงาม ให้ประดับช้างด้วยเครื่องอลังการ ครบถ้วน เสด็จขึ้นสู่มงคลหัตถี ช้างมงคล พร้อมด้วยกระบวนพยุหะตามพระราชประเพณี กระทำการประทักษิณ การทำความเคารพโดยเวียนทางเบื้องขวา พระนครด้วยราชานุภาพอันยิ่งใหญ่ ในท่ามกลางฝูงชนซึ่งเฝ้าชมพระบารมีกันอยู่อย่างแน่นขนัด ประชาชนที่เฝ้าชมกระบวนทุกถนนต่างพากันแตกตื่นในความงามของพญาช้างเผือก ซึ่งมีรูปสมบัติงามเลิศ พากันสรรเสริญว่ามีลักษณะครบถ้วนตามมงคลตำรา การเยื้องกรายช่างงดงาม สมเป็นพญาช้างบ้าง ผิวพรรณผุดผ่องดังเงินยวง สมเป็นช้างคู่บารมีบ้าง จะหาผู้สนใจกล่าวสรรเสริญคุณพระราชาไม่มีเลย พระราชาสดับคำสรรเสริญพญาช้างเช่นนั้น ไม่สามารถถอดพระทัยในขัตติยมานะ เกิดริษยาต่อพญาช้างที่คนสนใจมากกว่าพระองค์ จึงทรงดำริว่า ถ้าช้างตัวนี้ยังอยู่ บารมีของเราจะอับเหมือนแสงหิ่งห้อยในเวลากลางวัน เราจะหาอุบายกำจัดพญาช้างนี้ให้จงได้ แล้วจึงเรียกนายหัตถาจารย์มารับสั่งถามว่า หัตถาจารย์ ท่านฝึกช้างนี้ให้ทำอะไรได้ทุกอย่างแล้วหรือ นายหัตถาจารย์กล่าวว่า ขอเดชะ ช้างเผือกนี้มีเชาว์วัยเป็นเลิศ ข้าพระพุทธเจ้าให้ศึกษาหมดท่าแล้ว ด้วยเวลาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทั่วชมพูทวีปจะหาช้างฝึกได้อย่างนี้ไม่มีแล้ว พระเจ้าข้า ยังไม่ดีนะ พระราชาทรงท้วง ถ้าฝึกดีแล้ว เจ้าจะบังคับให้ช้างเชือกนี้ไต่ขึ้นสู่ยอดเขาเวปุลละได้หรือไม่ นายหัตถาจารย์กราบทูลว่า ได้พระเจ้าข้า ถ้าพระองค์ประสงค์จะทอดพระเนตร ข้าพระองค์ก็จักแสดงให้ทอดพระเนตร พระราชาทรงนึกกระหยิ่มในพระทัย ตรัสว่า ดีละ ถ้าเช่นนั้นท่านจงแสดงให้เราดู ณ บัดนี้ ตรัสแล้วก็เสด็จลงจากหลังพญาช้าง สั่งให้นายหัตถาจารย์ขึ้นนั่ง แล้วไสให้ขึ้นไปบนยอดเขาเวปุลละ ส่วนพระราชาพร้อมด้วยข้าราชบริพาร ก็เสด็จตามขึ้นไปบนยอดเขาด้วย เมื่อนายหัตถาจารย์ไสช้างขึ้นไปบนยอดเขาแล้ว ให้บ่ายหน้าไปทางเหว แล้วรับสั่ง เจ้าบอกว่าฝึกช้างเชือกนี้ดีแล้ว ลองให้ช้างยืนสามขาที่ปากเหวให้ดูทีสิ ว่าจะทำได้หรือไม่ นายหัตถาจารย์ให้สัญญาณแก่ช้าง พญาช้างก็ยืนสามขาให้ดู พระราชาบังคับให้ยืนสองขา และขาเดียวโดยลำดับ พญาช้างก็ทำได้โดยไม่พลัดตกลงไปในเหว พระราชาหมดหนทางที่จะทำให้พญาช้างตายโดยอุบัติเหตุ จึงบังคับนายหัตถาจารย์เอาดื้อๆ ว่า ถ้าช้างเชือกนี้มีความสามารถจริง ก็จงให้ยืนในอากาศให้ดู นายหัตถาจารย์คิดว่า ทั่วชมพูทวีปจะหาช้างที่ฝึกได้เร็วและดีถึงขนาดนี้หามิได้แล้ว ทั้งรูปลักษณะก็ครบ เป็นช้างมงคล มีค่าควรเมืองโดยแท้ ที่พระราชาออกอุบายเช่นนี้ เห็นทีจะลวงให้พญาช้างตกเหวตาย เป็นเพราะอำนาจริษยา จึงก้มไปกระซิบแทบหูของพญาช้าง พ่อเอ๋ย พระราชานี้ประสงค์จะให้ท่านตกเหวตายด้วยริษยาในตัวท่าน ท่านไม่คู่ควรแก่พระองค์ จงเตรียมตัวหนีให้พ้นจากพระราชาองค์นี้โดยเร็วเถิด เมื่อเตรียมตัวพร้อมแล้ว นายหัตถาจารย์นั่งอยู่บนคอพญาช้าง ประกาศว่า ข้าแต่มหาราช ช้างนี้เป็นช้างถึงพร้อมด้วยบุญญาฤทธิ์ ไม่คู่ควรแก่ผู้มีปัญญาน้อยเช่นพระองค์ คู่ควรแก่พระราชาผู้ฉลาด มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่กว่าพระองค์ คนบุญน้อยเช่นพระองค์ ถึงได้พาหนะเช่นนี้เป็นราชพาหนะ ก็รังแต่จะก่อความลำบากทั้งแก่พาหนะ ยศ ทรัพย์ และราชสมบัติ เพราะคนโง่ได้ยศและบริวารสมบัติแล้วก็มัวเมาในยศ มิได้รู้สิ่งควรทำไม่ควรทำ ย่อมปฏิบัติเพื่อเบียดเบียนต่อญาติมิตรและคนอื่น พระองค์จึงมีชีวิตอยู่อย่างคนโง่เถิด แล้วก็หนีไปต่อหน้าพระพักตร์ของพระราชา มุ่งหน้าไปยังพระนครพาราณสี เมื่อไปถึงท้องพระลานหลวงก็หยุดยืนอยู่ ณ ที่นั้น ชาวพระนครได้เห็นพญาช้างเผือกมีลักษณะสวยสง่างามเช่นนั้น ก็พากันชมและสรรเสริญกันเกรียวกราว นำความไปกราบทูลพระราชา เมื่อพระราชาเสด็จมา นายหัตถาจารย์ก็ลงจากคอพญาช้าง ถวายบังคม เมื่อพระราชาตรัสถามความเป็นมา ก็ทูลเล่าให้พระองค์ทรงทราบทุกประการ พระราชาทรงดีพระทัย ตรัสสั่งให้เตรียมการตกแต่งพระนคร ตั้งพญาช้างในตำแหน่งมงคลหัตถี จัดการเฉลิมฉลองต้อนรับอย่างสมเกียรติ แบ่งพระราชทรัพย์ออกเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งพระราชทานแก่ช้างพระโพธิสัตว์ ส่วนหนึ่งพระราชทานแก่นายหัตถาจารย์ และอีกส่วนหนึ่งเพื่อพระองค์เอง ตั้งแต่นั้นมา เมืองพาราณสีก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นลำดับ พระโพธิสัตว์สั่งสมบุญบารมีทานเป็นต้น จนจวบกาลอวสานแห่งชีวิต ชาดกเรื่องนี้มุ่งให้เกิดคติสอนใจเรื่องหนึ่งว่า ของดีที่นับว่าเป็นศรีสง่าหรือสิริมงคลนั้น จะอยู่ได้ก็แต่กับบุคคลผู้มีวาสนาอันคู่ควรกัน จึงจะก่อสิริมงคลสืบไป ถ้าไปอยู่กับคนเลวมีปัญญาต่ำ ไม่รู้คุณค่าแล้ว ก็ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อันใด กลับซ้ำร้ายย่อมก่อความพินาศหายนะกับสิ่งนั้นและของตนเอง เช่น พระเจ้ากรุงราชคฤห์ได้มงคลหัตถีมาแล้ว ไม่รู้คุณค่า ไม่มีวาสนาปกครอง จึงเป็นไปในทางไม่ดี ส่วนพระเจ้าพาราณสีมีบุญใหญ่ แม้ไม่ได้ขวนขวายสิ่งใด ช้างก็มาหาเอง จึงควรที่เราทั้งหลายเร่งสั่งสมบารมีไว้ แม้จะยังไม่มีผลในปัจจุบัน แต่ความดีนั้นจะเป็นแรงดึงดูดของดีเข้ามาสู่ตนตลอดไป สมดังภาษิตไทยที่เคยสอนกันว่า อย่าทำตัวเป็นไก่ได้พลอย คือได้ของดีแล้วไม่รู้คุณค่า